ครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปตามหาว่าวสองห้องครับผม หลังจากที่เมื่อคืน ผมปล่อยว่าวไว้อยู่พูนแล้วครับพี่น้อง ประมาณตรงว่าวน่าจะตรงอยู่ประมาณบ้านหลังคาสีแดงครับผมผมแลนอยู่ทางแถวทุ่งนาทางล่างครับทางต่ำ บัดนี้ว่าวเมื่อคืนนี่ลมดีครับผม ขาดหายครับผม ผมกะว่าสิพาพี่น้องไปหาเบิ่งครับว่ามันสิพ้อบ่ สิอยู่ประมาณแท่งนี่แหละครับผม ข้ามป่าไปนี่ก็สิเป็นป่าครับผม วันนี้สิพาพี่น้องไปหาเบิ่งเด้อครับผม ว่าสิพ้อบ่ เสียกนี่หายไปเครื่องนึงเลยครับผมนี่ นี่ครับเหลือเสียกอยู่ซ้ำนี่ครับผมนี่ เสียกหลายๆเครื่องกล้องเครื่องกำลัง หายไปเลยครับมื้อนี้ก็ลมดีครับผมต้องตามหาว่าวให้เจอครับผมพี่น้อง เดี๋ยวผมพาไปตามครับผม นี่ครับ บ้านหลังคาสีส้มๆนั่นแหละครับผมผมแลนไว้ ว่าวก็อยู่ประมาณครับผม นี่สิพาพี่น้องไปหาครับผม สิพ้อบ่แลนไว้แต่เมื่อคืนแหละครับผมบ่สอดแจ้งครับขาดก้อนครับ ไปเดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องไปหากันไปครับ ผมว่า มันน่าสิตามแรงลมมา ขาดมาเข้าป่านี่แหละครับผมนี่ ผมว่ามันต้องอยู่ป่านี่ หวังว่าสิบ่ตกคูสระเด้อครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งอยู่คูสระก่อนครับว่า มันสิมีบ่ครับแถวคูสระครับผม หาไปเรื่อยๆครับผม ไล่เบิ่งเสียกมันน่าสิมีส้นเสียกอยู่ครับผม ว่าวผมเนี่ยเป็นเสียกสีแดงครับผม ใส่เส้น สองจุดห้า มิล แล่นว่าวสองห้องหนึ่งร้อยแปดสิบเซนครับ แต่ว่าลมแห้งครับเมื่อคืนนี่ ธนูกำลังลั่นเลยครับ ขาดก้อนครับผม เราจะตามหาครับผมว่ามันสิเห็นบ่ ระยะทางออกมาจากหม่องผูกนี่ก็ประมาณจัก สองโลแล้วเด้อครับผม หม่องผูกเสียกว่าว นี่ตามหา นี่ไปทางไหนก่อน เราไปเบิ่ง ชลประทานกันครับผม อ่าชลประทานนี่ เพื่อมันตกน้ำครับ พี่น้องเดี๋ยว ไปเบิ่งทำเลกว้างๆก่อน เพื่อมันแนมเห็นง่ายครับผม ระยะว่าวขาดมากอะ จากนี้ผมมาแต่ ทางพุ่นกะไกลเติบเลยเด้อครับนี่ แต่ว่าเมื่อคืนลมแห้งอีหลีครับ เชือก สองจุดห้า มิลเอาบ่อยู่ครับผม สองห้องร้อยแปดสิบเซน เดี๋ยวแนมหาซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเห็นเนี่ย โอ้ตกใส่เนาะพี่น้องบาดนี่ บ่แม่น คนลอยปลดเอาเสียกันติครับ <laughs> หวังว่าสิเห็นเนาะครับเนาะ ไปไปทางใหม่ครับผม หาเบิ่งข้างตำกกไม้บ่ ว่าน่าสิเห็นนะครับ เดี๋ยวลองไปเบิ่ง มุมไกลๆแน่นะครับผมบัดนี้ เดี๋ยวจะลองเลี้ยวเข้าไปในซอยนี่ครับแถวนี้จะเป็น มีแต่ป่านะครับนี่ ย่านมันข้างกกไม้สูงๆอยู่ครับนี่ เราจะไปทางนี้มั้งครับนี่ น่าจะอยู่แถวนี้เนาะพี่น้อง น่าจะบ่มาไกลปานนี้หรอกครับแต่ว่าลมแห้งครับเมื่อคืนครับ อาจจะมาไกลเติบอยู่พี่น้อง ลองเถิบไปฟัง พุ่นเบิ่งพี่น้อง หาว่าวนี่ต้องเบิ่งรัศมีแล้วก็เบิ่งระยะ ว่าวขาดนี่หายากตัวพี่น้อง บ่คือว่าวตกแบบเบิดลมเลยครับผม อู้พุ่นน่ะพี่น้อง เห็นสนเสียกเลยครับผมน่ะ พูนน่ะพี่น้อง เห็นสนเสียกเลยครับผมน่ะ เห็นบ่พี่น้อง พูนน่ะ สนเสียกอะ พี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆมันแม่นบ่ ลองไปเบิ่งมึงว่ามันสิแม่นบ่ แม่นแท้ๆล่ะพี่น้องแม่นแท้ๆ ผมว่า อุ้ย เจอได้ไหม นะครับ อ้อมมาทางพุ่น เจอแล้วเจอแล้ว เออตกไกลครับพี่น้อง ผมว่าแม่นแม่นแท้ๆล่ะพี่น้อง ใช่ล่ะ เบิ่งพี่น้องไปเบิ่ง เสียกแม่นเสียกบ่ โอ้ย เสียกขาดมาเงาเติบเด้น เสร็จละโอ้นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องนี่ นี่ เอามาตะพุ่นเลยครับพุ่นพูน นี่ครับพี่น้อง เอามาตะทางพุ่นเลย นี่ครับเส้นเสียกครับ สีแดงๆนี่ครับ นี่นี่ นี่ อู้ส่วนมันพี่น้อง เดี๋ยวต้องหาว่าวก่อนพี่น้อง ว่าวมันอยู่แถวนี้แหละ เห็นเสียกแล้วก็ ปลอดภัยแล้วครับเห็นเสียก อู้ผุ่นมันมาแต่ผุ่นพี่น้อง เสียกเหลียบักหลายเลยครับผมนี่ นี่พี่น้อง ผมว่ามันจะขาด ขาดตาม ขอต่อแบบนี้แหละครับนี่ หุ่นเด้อพี่น้อง อู้นเสียก ขาดไปครึ่งนึงเลยเด้อพี่น้องนี่ เหลือหลายเลยนี่ หุ่นครับเสียก ยาวไปพุ่น เดี๋ยวไปหาตัวเบาดีกว่าพี่น้อง ปลดเข้าเลยเนี่ยค่อย ดึงเสียกไปทางพุ่นเลย นี่ครับนี่ <laughs> คิดว่าจะจิมมาเจอครับผม นี่ครับ เสียก เดี๋ยวตามเสียกไปครับผม ตามเชือกว่าวไปเลย นี่ครับเสียกว่าวดีนะมีบ่มีคนมาเห็นครับพี่น้องมันอยู่ในป่า เสียกว่าวขึ้นไปทางพุ่นพี่น้อง ตามเสียกว่าวไปเลย เมื่อคืนนี่ลมแห้ง ธนูกำลังดังดีเลยครับผม ขึ้นไปเทิงนี่ มาทางนี้แล้วพี่น้องนี่ ใกล้ความเป็นจริงแล้วครับ เสียกขึ้นไปถึง กกพักกฐินครับกกพักเกษตร นี่เสียก ตรงลัดไปทางพุ่นครับ ขึ้นไปนี่แหละ ตามเสียกไปก่อน อู้ เป็นปลาเรือพี่น้อง ขึ้นไปทางนี้แหละพี่น้อง โอ้หุ่นนะพี่น้องหางมันนะ เห็นหางแล้วครับหุ่น หางพันอยู่ถึงปลายยอดไม้นะครับ แต่ว่าตัววาวบ่เห็นครับเห็นแต่หางครับผม เดี๋ยวจะลองหาตัววาวเบิ่ง ไปครับ อืม ปลาทึบเลยพี่น้อง โชคดีแล้วพี่น้องได้คืนแล้ว ใช่ละ โอ้นี่พี่น้อง นี่ครับว่าวครับ อยู่ใกล้ๆนี่ครับผม ดีนะว่าวมันบ่อยู่สูงครับผม โอ้ยเห็นแล้วพี่น้อง ตามหาทางโดน ใส่เสียกก็ว่าใส่เสียกง่ายอยู่ได้พี่น้องต้องขึ้นอารมณ์แห้งครับ อู้ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ไหม นี่ครับตัววาวครับ เห็นแล้วดีนะบ่ทันสูงบันไดครับผม ไปพี่น้องเอาลงมา ปลดเข้าก่อน จะได้เอาเสียก เก็บเสียกคืนครับ เก็บเชือกว่าวคืนนะครับ นี่ครับไปอยู่สูงครับครับผม ยังไม่ทันตกพื้นเลยครับผม ขามคืนครับนี่ สอดแจ้งจนสายคูรูเลยครับมื้อนี้ โอ้ ครับเอาลงกันครับ ครับได้แล้วเด้อครับผม นี่ครับ เอาลงมาแต่พุ่นครับข้างต้นไม้ครับ อ่า โอ้ปีกหักเลยพี่น้อง เอ๊ะปีกหักเลย ตอนแรกเนี่ย จุฬาขึ้นฟังเสียงแท่น โคตรหาง ไปพี่น้องไป ตกปลา ของยังไง นี่ครับพี่น้องส่วนมันที่ขาดครับผม นี่ครับ ส่วนที่ขาดครับผม ผมตามมาครับ หย่ออดปอดอยุ่งสิครับ เกาะกับตอนี้ไว้ครับ ผมดึงฟังพูนที่เอาวาว ครับผมพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับฟังที่มันขาด ส่วนนั้นฟังที่ขาดอยู่หมองมัดครับ ส่วนนี้ ส่วนหลายกว่านี่ขาดมากับวาวครับพี่น้อง โอ้ยขาด ส่วนขาดนี่หลายกว่า ส่วนขาดไปกับวาวนี่หลายกว่า ที่มัดไว้กับต้นไม้เลยพี่น้อง ไปพี่น้องแล้วแล้วครับผมฝากไปเรียนว่าวต่อครับ นี่ลมดีครับผมพูดนะ โอ้ย ลมดีอีกมือหนึงแท้ครับผม ฟังเสียงธนูว่าวครับผม แรงก็จะฟังเสียงอีก แต่มันแรงนี่เออเอาจุฬาขึ้นนะครับมันแรงนี่ เดี๋ยวตัวนี้พาเสียกขาดอีกกี่ขั้นน้ำหาครับผม ไปครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ